ถ้ารอได้เป็นหยังคือบ่มาเฮ็ดจังซี่ศาสนามันยังเสื่อมบ่พอบ่
มีขอสอพี่ แต่ว่า
ไม่มันโนขอมันใช้กับรถกระบะที่มี
เอาคันอื่นมาสวม
หลังคา มีเบาะนขอเนี่ย
ถ้ารอได้เป็นหยังคือบ่มาเฮ็ดจังซี่ศาสนามันยังเสื่อมบ่พอบ่ ครับ เจ้าอายุปีแล้ว 52 คนไทยบ่ คนไทยบ่ มีบัตรบ่ เอาบ่เบิ่งบัตรประจำตัว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ